สวัสดีครับ วิเคราะห์เหรียญสั้นๆเหมือนเดิมนะครับ สไตล์ Padoi เนาะ เหรียญแรก btc นะครับ btc ถ้า ยังยืนเหนือ 21,500 ไม่ได้ ก็ยังมีโอกาสลงมาที่ 20,800 แล้วก็ 21,100 นะครับ แต่ถ้าเบรกได้ก็น่าจะไปไกลนะครับ เพราะว่าคนน่าจะรอกันเยอะ Ethereum อันนี้รอปิดแท่งวันนี้เลยครับ ว่ามันจะยืนเหนือ 51,000 ได้หรือเปล่า ถ้ายืนได้ก็ 54,000 นะครับ แต่ถ้ายืนไม่ไหว ลงไปข้างล่างเนาะก็ 48,000 ครับ อันนี้ยังไซด์เวย์อยู่ที่เดิมนะครับ 60 ถึง 65 เนาะ หลุด 60 มา 56 เบรก 65 มา 77 นะครับ เนี่ย อันนี้ก็ขึ้นมาแต่ไส้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ายืนเหนือ 76 แบบเป็นแท่งได้เนาะ สีเขียวนะครับ มีโอกาสไป 85.5 108 นะครับ แต่ถ้าตรงนี้มันย่อเนาะ มาดู 62 52 นะครับ ADA อันนี้ก็ต้านแรก 12.22 นะครับ ถ้ายังผ่านไม่ได้ก็ย่อเนาะ 10.31 นะครับ อาจจะแบบนี้ก็ได้เนาะ QFI อันนี้ก็ พยายามจะมาเทส 3.89 นะครับ แต่ว่าก็ยังยืนเหนือไม่ได้เนาะ เพราะงั้นก็มาดูแนวย่อนี้ครับ 2.77 อันนี้ค่อนข้างสำคัญเนาะตรงนี้ ส่วนแนวรับย่อยอีกอันนึงก็ประมาณ 3.4 นะครับ แต่กลับกันถ้ามันยืนเหนือ 3.89 ได้ก็ 5 บาท IMX อันนี้ก็ ที่บอกไปในเพจนะว่าถึงเป้าเรียบร้อยนะครับ เบื้องต้นเนี่ย เห็นไหมครับ มันปิดขึ้นข้างบน มันทิ้งไส้ข้างบนก็จริงเนาะ แต่ตอนนี้มันปิดเห็นไหมอยู่ใต้แนวต้าน เพราะงั้นแท่งเนี้ยครับ ก็อาจจะเป็นแดงลงมาก็ได้แบบนี้เนาะ เพราะงั้นดูที่ 18.1 นะครับ แต่กลับกันถ้ามันปิดเป็นเขียวขึ้นไปแบบนี้ มาดู 22.45 นะครับ GRT อันนี้ก็ขึ้นมาเกือบถึงแนวต้านนะครับ แล้วก็ทุบลงไปเนาะ เบื้องต้นดู 2.58 นะครับ ถ้าหลุดก็ 2.29 แต่ถ้ามันเด้งกลับขึ้นไปก็ 2.94 3.24 นะครับ Alpha อันนี้ก็เบรกขึ้นมาเนาะรอลุ้นครับว่ามันจะยืนเหนือได้หรือเปล่าแบบแท่งเขียวนะ ถ้ายืนเหนือ 3.88 ได้ก็ 4.27 4.55 นะครับ แต่ถ้ามันหลุดก็มาดูแนวย่อเนี่ยครับ 3.33 ซิก อันนี้ถ้าไม่หลุด 1.7 ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปต่อได้นะครับ ถ้าขึ้นไปก็ให้ไปเทส 1.97 เนาะ แล้วยืนแบบเป็นแท่งให้ได้นะครับ มีโอกาสไปต่อที่ 2.17 2.31 แต่ถ้าหลุดก็ 1.49 นะครับ ซิล อันนี้ยืนเหนือเรียบร้อยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยสามารถดูได้ที่ 1.0975 แต่ถ้าหลุด 0.8577 เนี่ยมาดูเนี่ยครับ 0.7490 Ctxc อันนี้ก็พยายามจะขึ้นหลายรอบเนาะแต่ก็ทิ้งไส้ไว้ตลอดเห็นไหมครับตรงนี้ เพราะงั้นรอครับรอให้มันปิด เต็มแท่งด้านบนแบบนี้เนาะเหนือ 8.31 ถ้าทำได้ก็ 10.45 นะครับ แต่กลับกันถ้ามันหลุดลงมาก็ 7.51 6.34 Luna อันนี้ต้องย่อนิดนึง โอเค Luna 0.6 เนี่ย 60 บาทนะครับสำคัญ เพราะว่าถ้ายืนเหนือได้ แบบเป็นแท่งเนาะมีโอกาสไปที่ 72 นะครับ สังเกตจากที่ผ่านมาเนาะ มีแต่ไส้เห็นไหม แต่กลับกันถ้าขึ้นไม่ไหวเนาะมาดู 0.53 ตรงนี้นะครับ XRP อันนี้ก็เหมือน Luna เมื่อกี้ครับเห็นไหมมันทิ้งไส้อย่างเดียวเลย ถ้าอยากจะไปต่อเนาะ ให้มันยืนเป็นแท่ง เหนือ 12.88 มีโอกาสไปที่ 14.56 แต่ถ้ามันขึ้นไม่ไหวมาดูเนี่ยครับ 11.67 Solana อันนี้ก็ทิ้งไส้เหมือนเดิมนะครับถ้าอยากให้ขึ้นต่อก็ต้องยืนเป็นแท่งเนาะเหนือ 808 นะครับ เดี๋ยวดูตอนมันย่อลงมาประมาณ 653.5 นะครับถ้าหลุดก็ 512 ตัวสุดท้ายดอทนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆหลายๆเหรียญนะครับ ยังยืนเหนือ 200 ไม่ได้เนาะ ทิ้งไส้ตลอดนะครับเพราะงั้นดูที่ 186.5 นะครับ ถ้าย่อแล้วไปดูต่อที่ 200 เนาะว่ายืนได้หรือเปล่าถ้ายืนได้ก็ 215 ส่วนหลายๆคนถามว่าทำไมถึง บอกแต่รับต้าน ผมต้องแจ้งงี้แค่รับต้านมันก็ น่าจะโอเคแล้วนะครับเพราะว่า วิธีการเล่นง่ายๆเนาะ ถึงแนวรับใช่ไหม ก็เล่น ถึงแนวต้านก็ขาย หลุดแนวรับ สมมุติว่าหลุด 5% เราไหวแค่นี้เราก็คัด แค่นี้เองครับ ลองเอาไปปรับใช้เป็นวิธีส่วนตัวดูเนาะ ไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะครับโอเคประมาณนี้ครับเสียงไม่มีละสวัสดีครับ